ไฟฟ้านะครับอันนี้ผู้เรียนของเราก็มากันมากมายนะครับ อันนี้ มีด้วยกันอยู่ 3 ลักษณะการส่งกำลังของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีด้วยกันอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ก็คือ ส่งกำลังจากด้านหน้านะครับ ส่งกำลังจากด้านหน้า หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าตัวข้างหน้านะครับ ตัวข้างหน้านะครับ เป็นตัวส่งกำลังนะครับเห็นไหมฮะ มีล้อมีเบรกนะครับ แล้วก็มีสายอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็คือสายของมอเตอร์นั่นเองนั่นก็คือตัวล้อหน้านี้คือเป็น hub นะครับ เป็น hub ที่ส่งกำลัง เป็นตัวฉุด เหมือนที่เราเรียกถ้าเป็นรถก็จะเป็นเหมือนขับเคลื่อนล้อหน้า นะครับนี้ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ นี่เป็นสามล้อ อันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้าของ สองล้อนะครับ ของสองล้อนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะมีใหญ่ๆอยู่นี้นะครับ มันไม่ได้แฟชั่นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคืออะไรครับ มันคือมอเตอร์พร้อมกับแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหน้า นะครับ ถ้ามีการขับเคลื่อนเมื่อไหร่นะครับ ตัวล้อข้างหน้านี้ก็จะหมุนพาขับเคลื่อนไปนะครับ นี่เขาเรียกว่าลักษณะการส่งกำลังแบบ ขับเคลื่อนล้อหน้านั่นเองนะครับ ขับเคลื่อนจากข้างหน้า คราวนี้ ก็อีกนี้แบบแรกนะครับคราวนี้แบบที่สองนะฮะแบบที่สองนะครับ
โอเคครับที่แบบที่สองเดี๋ยวหยุดก่อน เดี๋ยวขอไปตรงแบบที่สองแล้วก็ไปถ่าย
นี่ครับผมมีแบบที่สอง
โอเคครับแบบที่สองครับอาจารย์เดินมาครับ อาจารย์เดินมาเลยครับ
ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวตอบ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าผมมีอาจารย์พูดประกอบผมหน่อย
เข้าอาจารย์ถึงนี่เลยครับเข้า
เดี๋ยว อ๋อเครื่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เป็นนายแบบนางแบบเลยครับเป็นนายแบบ
หยุดไหมต้องหยุด
ขยับมาไม่
หยุดเหรอ
ไม่เป็นไรมีสองอันเนี้ยสองคันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปตัดต่อ